สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็สาวลาวมาอยู่เฮือนหินเป็นมื้อที่สองเนาะ ก็คือเฮาสิมาถมที่พ่อที่บ้านเกิดพ่อเฮาเนาะพี่น้อง คือบ้านเกิดพ่อสาวลาวนี่แหละพี่น้อง ก็มาถมที่ คาดหมายว่าเฮาจักสิเบิดจักโหลดพี่น้อง แต่คาดหมายว่าสิเอาร้อยโหลดนั่นแหละพี่น้อง แต่เพราะว่าถ้าที่ดินเฮาเกินเฮาก็ต้องเพิ่มเฮาต้องเพิ่มจำนวนโหลดขนดินอีกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังจกไปก็เดี๋ยวเฮาสิไปเมื่อเบิ่งอยู่พุ่นเนาะว่าได้ฮอดไสแล้วเนาะและก็ได้จักโหลดแล้วเนาะ ไปไปพี่น้อง เมื่อเบิ่งนำสาวลาว ตอนนี้ให้เพิ่นจกไปก่อนเนาะทางนี้ ฮ้อนแดดหลาย แดดแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ห้าสิบโหลดพี่น้องเอ้ย ป้าทิ้งยังหลายขนาดพี่น้องเอ้ย มันสิบ่สองร้อยโหลดผู้บ่จังสิเต็ม อืม ได้ห้าสิบโหลดแล้วพี่น้อง คาดว่าสิเอาร้อยโหลด แต่ตอนนี้ฮะก็ได้ห้าสิบโหลดเนาะ ฮะก็ได้ห้าสิบโหลดพี่น้องเอ้ย เพื่อดินหยบขึ้น
แต่ตะกี้มันเป็นป่า
ลบเด้อ
หาหาสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดโหลดตัวนี้
อ้าวดินเฮีย
หินเฮีย ดินเฮีย ดินเฮีย มีผู้อ่ะ อื้อหือ ควันขนาดพี่น้องเอ้ย
เราจะไป
ยังไกลอยู่พี่น้องจากทาง ถ้าสิให้เต็มหน้า คุ้งหน้าทางนี่ยันเป็นสองร้อยรถอยู่พี่น้องเอ้ย หาก็ได้หกสิบสามรถพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้หาค่ำสิแล้ว น่าสิแล้วพี่น้อง สาวลาวมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ ฮ้อนแดดพี่น้องเจ็บคอเป็นไข้อยู่เดี๋ยวนี้ หกสิบสามแล้วเนาะพี่น้อง หกสิบสามคันรถแล้ว นั่นก็คือแม่ใหญ่กับบ่าวไว้เนาะ ส่วนสาวลาวขามมาฝากนี่แหละพี่น้อง นั่งอยู่ห่มบก รอชมเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องว่า เพิ่นคูนดินให้ ถึงร้อยรถเฮาสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้หาก็ได้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามแล้วเนาะพี่น้อง เออสิเว้าก็ยังเจ็บคอพี่น้องเอ้ย เออเก้าสิบห้าแล้วเนาะพี่น้อง
ขอไว้
อ่าตอนนี้เก้าสิบหกเนาะพี่น้อง ใกล้จะถึงร้อยแล้ว ตอนนี้เก้าสิบหกแล้วเด้อเฮาสิได้เมือแล้วพี่น้องตะเวนก็จักจักโมง
ไปแล้วเลยเนี่ยทางนี้
ได้ได้ถ่ายคลิปเลย
อ้าวถ่ายคลิป
ขอจบแล้ว
มาแล้วมันก็สูงขึ้นเองเนาะ สูงขึ้นเองแม่นบ่บัดบัดอันน่ะมาเรื่อยๆ
ไม่เพราะว่าจะบอกลูกเขาเหยียบจะแปะเสีย
เอ้า เหยี่ยมยังมี
นี่
รถเขามีมี
นี่เขาเหยียบมันแปะ
ตอนนี้เรากำลังมาอยู่บอนเพิ่นดำหรือว่าเกตคูนดินเนาะโอ้ยมีผู้นั่งรถหลาย
ประมาณหกสิบได้เนาะ
ความสูงบ่ความสูงก็ประมาณหกสิบเซนแม่นบ่หกสิบเซนอ่าเพราะว่าร้อยโหลดหาก็ได้เก้าสิบหกเนาะพี่น้องหาก็ได้เก้าสิบหกทางนี้คือยังบ่ได้ทางนี้ถ้าเอาอันนั้นบ่พุ่นเนาะใกล้เป็นจริงแล้วเด้อพี่น้องเด้อฮะเก้าสิบเจ็ดคันรถแล้วเนาะพี่น้องก็แต่นี่ไปหาต้นพุ่นล่ะพี่น้อง ที่ดินคูนกันเนาะ มาเบิ่งหน้าทางเนาะพี่น้อง นี่ก็ยังบ่สุดเทื่อได้พี่น้องก็ยังอยู่พี่เนาะที่สาวลาวไป ยืน ตอนนี้กำลัง กำลังเถิกดินเนาะพี่น้อง หรือว่าปรับหน้าดินนั่นเอง ก็ร้อยรถเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาแล้วเราจังมาเบิ่งว่าร้อยรถสาวลาวสิฮอดไสเนาะ ฝันเริ่มเป็นจริงแล้วพี่น้อง ร้อยรถพอดีเนาะ เสียงเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เพื่อถมดินแล้วเสียงเปลี่ยน วัดลงคอ วัดลงคอสาวลาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาเจ้ากำลังสิปรับหน้าดินเนาะ ปรับหน้าดินให้มันงาม ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง สาวลาววัดลงคอพี่น้องเอ้ย เสียงแหบ ไข้มาเผาอันนี้กะ มาเผารถเขาเจ้าเอาดินลงกะ คูนดินกะไข้ ตอนนี้เราก็เห็นความสำเร็จความมุ่งมาดปรารถนาแล้วเนาะพี่น้อง งามบ่พี่น้องบ้านนี้ อันนี้คือติดกับทางดำเนาะ ทางนี้ก็สิสูงเกือบฮอดเมตรพู้นแหละพี่น้อง ความสูงก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่เพิ่นก็ยังทันละแปลงให้มันละเอียดเทื่อเนาะ เริ่มใกล้เสร็จภารกิจแล้วเนาะพี่น้อง คือถมที่หรือว่าคูนที่ คูนที่ร้อยรถเนาะ นี่ความฝันเป็นจริงแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นป้านคันหนองเนาะพี่น้อง คันหนองสระ เพราะว่าสิตันไปหนองสระเลย เลิกประมาณจักเมตรบ่าวไว้
ประมาณสองเมตร
ฮะ
ประมาณสองเมตรปลาย
ประมาณสองเมตรปลาย
เนี่ย
ความความลึกประมาณสองเมตรปลายเนี่ยนะพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิป้าน ป้านคันหนองให้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนบ้านนอกแหน่เด้อ เพราะว่าหลังจากที่ว่าถมที่ร้อยรถแล้วเนาะ สาวลาวก็ให้เพิ่นต่อเติมคันหนองให้เนาะพี่น้อง ให้เพิ่นต่อเติมคันหนองให้ นี่ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ส่ำ ส่ำรถไต่ได้เนาะพี่น้องคันหนองอะ เพิ่นก็ยังจก จกคันหนองอยู่ ปั้นคันแท้ แม่ใหญ่ก็มาเบิ่งเด้ แม่นายเป็นแนวใด ฮะ
สบายดี
ใหญ่อยู่บ่แม่น้องน่ะ
ไง
มันเป็นห้องได้แม่ตะกี้ ตะกี้มันเป็นห้อง ตะกี้มันเป็นห้องเนาะพี่น้อง แล้วบางหินมันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มันก็สิเป็นหินแบบเนี้ย เนี่ยมองไม่ใหญ่นะ
ยกมาทางนี้มานี่
นี่ มันก็สิป้านกันแท้ก่อนเนาะ ปั้นคันแท้กันอยู่ข้างนี้ ข้างนี้นะ ปั้นข้างหน้าก่อนเนาะ ตอนนี้เราได้ร้อยโหลดบวกกับน้องหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้อง
ได้แล้วได้อะนะ
เพราะว่าน้องสะเฮาอันนี้ สิเป็นน้องสะ กว้างบ่กว้างก็ส่ำรถร้อยหนึ่งหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าร้อยหนึ่งก็เพิ่นแถมสิบรถสิบ
พูดเงินเราเรียบร้อยแล้วแม่
สิบรถต่อ ต่อ
กูเด้อ
ต่อรถหนึ่งเนาะ เพิ่นแถม เสี่ยใหญ่ใจดีเราเนาะ
ลูกชายแล้ว
เพิ่นแถมให้
ลูกชายที่รัก
โอ้ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังขวดต้นน้ำคอยไปเนาะพี่น้อง
ใช่แล้วแล้วเราถูกแต่เราถูกอยู่ที่เราเขาเงียบ
โอ้โห เราสิขวดเอา
บ้านที่สำเนียง
พี่น้องเอ้ย
เด็กก็
ตอนนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แหน่เด้อพี่น้อง นี่แหละน้องสะสาวลาวก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้องก็บ่ได้แปลงหยัง
น้ำกู้เป็นอะไรลูกยากเนาะ
บ่ได้แปลงหยังหลายดอก มีแต่เฮ็ดแต่คันแล้วก็แปลงขอบน้อยหนึ่งเนาะ
เออเออ แล้วแล้วเจ้า
เขาเจ้ายังสิจกอยู่พี่น้อง เพราะว่าเราสิได้เมือก่อน เราสิพาแม่ใหญ่เมือก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้
แล้วนะเขาถูกแล้ว
อ นี่เด้แม่ใหญ่กะ
ไม่ดีพี่น้อง
เราสิได้จบคลิปแล้วเนาะพี่น้อง เราสิเมือแล้ว บ๊ายบายเด้อแม่ใหญ่
มื้อแรกก็มาเบิดมือได้หากบ่เห็นกัน
บ๊ายบายเด้อแม่ใหญ่ แม่ใหญ่กำลังนั่ง นั่งเบิ่งรถจกเพลินเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจบ่แม่ใหญ่ เออ เราอะ แม่ใหญ่เรา เราดีใจแต่เราไม่แสดงออกเรา <laughs> เห็นบ่แม่ใหญ่ นั่งเบิ่งรถจกปั่นคันหนอง เมื่อแล้วเด้อ
สองน้องเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
แล้วมัน มันจังได